กราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวนภาพร เพ็ชร์จินดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยค่ะ ดิฉันขออนุญาตที่จะปรึกษาหารือท่านประธานนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ทราบดีว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยได้หลอกลวงประชาชน เรื่องมีพัสดุผิดกฎหมาย เพื่อหลอกให้โอนเงิน สร้างความหวาดกลัวให้กับเหยื่อผู้เสียหาย หลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไป จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่ามันเป็นปัญหาระดับชาติที่หลายๆ กลุ่มคนเนี่ยเจอ สดๆร้อนๆดิฉันเองเจอเมื่อวานค่ะ โทรเข้ามาที่มือถือดิฉัน3ครั้งเชียวที่บอกว่ามีพัสดุตีกลับ สัปดาห์ก่อนมีทีมงานดิฉันนั่งกันอยู่7คนวงประชุมอยู่ โทรไล่เลยค่ะดิฉันงงมากเลยว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขามีเบอร์ของคนจำนวนมากได้ยังไง โทรไล่ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเจอปัญหานี้ จริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยควรจะเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขปัญหานี้ ปัญหานี้มันมีมาเป็นปีๆแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้แก้ไขปัญหาประชาชนได้รับความเดือดร้อนนี้ได้ กระทรวงดีควรจะเป็นเจ้าภาพในการที่จะให้ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติปปง.แล้วก็กระทรวง DSA หรือว่ากองปราบเนี่ยเข้ามาทำงานแบบบูรณาการ ปัญหาหนึ่งที่ชาวบ้านเนี่ยเจอกันเยอะก็คือว่าไปแจ้งความที่โรงพักท้องถิ่นใกล้บ้านตัวเอง แต่ตำรวจในพื้นที่ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้อยู่ในการดูแลและรับผิดชอบ ก็บอกว่าต้องให้ไปกองปราบบ้างให้ไปที่ DSA บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีเจ้าภาพในการที่จะจัดการแก้ปัญหา เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับความสะดวก ตอนนั้นถ้าเราทำเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจำนวนผู้เสียหายเนี่ยมันมากมายแค่ไหน ดิฉันเชื่อว่ามันมากมาย แต่ปัจจุบันเราเห็นว่ามันดูเหมือนจะไม่มาก เพราะว่าเขาไม่สะดวกในการที่จะไปดำเนินการแจ้งความที่ส่วนกลาง ดังนั้นพอเราเห็นจำนวนผู้เสียหายมากขนาดนั้นเนี่ยมันถึงเวลาหรือยังที่กระทรวง DES เนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ เพิ่มโทษทางกฎหมายให้ผู้กระทำความผิดมิจฉาชีพเนี่ยมารับโทษในประเทศไทย แล้วก็ให้เพิ่มโทษที่ดูรุนแรงมากขึ้น เพื่อที่จะป้องปรามไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นแก่ประชาชนคนไทยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ